สบายดีพี่น้องสบายดีทั้งเอฟซทั้งติ๊กต็อกเดอ้อลกากาโบว่าจิเป็นทางด้านเฟซบุ๊กเนาะยู่ดีไม่แห้งมานี้ผู้ขาน่อยมานิโซ่มาทักทายสบายดีพี่น้องเนะะาะลวก็ขอบใจน้าพี่น้นออาน้องยังล้นเหลือเนาะให้กําลังใจมาโดยตลอดจากผลงานพูนเจ้าเบาวเงินดอลลาร์ลกาก็ผู้ชายปลายแถวเนาะ แล้วก็ควรใจของไอ้เบาอ่ะพอห่างก็สิเป็นอุ้มลูกตามเมียแล้วก็ปัจจุบันนี้ผู้ขาน้อยมินิโซมี่ซิงเกิลใหม่ซิงเกิลใหม่ล่าสุดก็สิเป็นอ่ะสิตายย้อนคิดฮอดอ่าสิตายย้อนคิดฮอดแล้วก็สิมีผลงานอ่ะทรงเฟซประหารใจอ่ะพี่น้องสามารถเข้าเบิ่งทางด้านยูทูบเนาะอ่าเข้าเบิ่งทางด้านยูทูบได้เนาะ ทั้งติ๊กตอกกับขอบใจน้ำมูเพื่อนที่หนาหักทุกๆคนที่คอมเมนต์เข้ามาว่าคินหอดเบาหน่อยหัสันเนาะเบาหน่อยก็ยังอยู่ดีมีแห้งอยู่คือเก่าพี่น้องแล้วก็โอกาสดีๆกะชีสร้างซิงเกิลใหม่ๆให้พี่น้องได้ครับส้มหับฟังกันเนาะและ้วก็จากใจจริงของผู้ขาเนอะ์มิโซก,ก็อยากให้พี่นอ้อนงเแฟนเพลงของเบาหน่อย ให้อ่าอยุดดีมีแห้งแล้วก็สุขภาพแข็งแห้งแข็งแห้งเนาะอ่าลำลุวยลำลร้ยเจริญก่าวหนาซาถูอยู่ดีมีแห้งเอา